เดี๋ยวให้ผู้การกับแมงปอน่ะตอบดีกว่า ที่ว่ามีดราม่าเรื่องผู้มีพระคุณ ลืมบุญคุณหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยให้หนูสองคนตอบเลย
ใช่ครับ ก็คือที่ผ่านมานะครับ ก็มีผู้ใหญ่ให้โอกาสอย่างเงี้ยครับที่ว่ามีงานให้มาอย่างเงี้ยก็คือผมไม่เคยลืมผู้มีพระคุณทุกคนของผมเลยครับ ก็คือผู้ใหญ่ทุกคนล้วนแล้วแต่ว่าเอ็นดูเมตตาแล้วก็หวังดีที่อยากจะให้งานผมอะไรเงี้ยครับ
หนูก็ขอบคุณทุกๆผู้ใหญ่ทุกๆคนค่ะ ที่ให้โอกาสแล้วก็เมตตาหนูทั้งสองคน หนูทั้งสองคนนะคะ ไม่เคยลืมใครสักคนหนึ่งเลยค่ะ ที่มอบโอกาสทำให้หนูมีวันนี้ ขอบคุณค่ะ
ไอตอนช่วงหลังบ้านนะครับมันก็เราก็ต้องรับมือกับสภาพจิตใจของตัวเอง ก็ด้วยการอาจจะไม่ไปดูเรื่องพวกนั้นบ้างอะไรเงี้ยแต่บางทีมัน
บอกเขาไปเลยรู้ว่ารับไม่ไหว
ใช่มันรับไม่ไหวครับ มันเครียดมากเลยครับ
<laughs> รับไม่ไหวพูดความจริงไปเลย
แต่ว่าเวลา เราจะไปทำงานเนี้ยคือมันต้องแยกแยะ งานก็คือส่วนงานอารมณ์ส่วนตัวคืออารมณ์ส่วนตัว อย่างนี้ครับ
คือเมื่อวานอะเฟิร์นเจอน้องใช่ไหมเมื่อวานเฟิร์นเจอน้องด้วยความที่เราก็ดูข่าวอะพี่ดูดราม่าดูอะไร แต่เราก็ไม่ได้ตัดสินว่าน้องเป็นยังไง เพราะว่าพูดง่ายๆเราก็คือนักธุรกิจคนหนึ่งใช่ไหมล่ะเฟิร์นทำการตลาดเฟิร์นก็ต้องการแบบกระแสสื่ออะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว พอเฟิร์นเจอน้องเฟิร์นก็น้องเจอเราก็ยกมือไหว้เลยเนาะแล้วแบบพี่แบบเหมือนตัวสั่นนะพี่แบบเหมือนน้องเขากำลังเครียดกับดราม่าอยู่ ก็เหมือนตัวสั่นอะเฟิร์นบอกเป็นอะไรอะเขาก็บอกว่าผมจะทำงานให้พี่แบบดีที่สุดนะครับแบบผมแบบอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์นแบบเอ้าฉันจ้างเธอเธอก็ต้องทำงาน <laughs> นะ อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออเอ็นดูน้อง แล้วก็สัมผัสได้ถึงแบบนี่น้องไม่ได้ผิดอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย น้องเคารพอย่างน้องเจอเราเนี่ย น้องเคารพทุกคนที่มีพระคุณมีบุญคุณกับน้อง น้องเคารพหมด แต่บางทีด้วยความที่น้องใหม่ น้องอาจจะแบบพูดไม่หมดครบหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ความคิดเฟิร์นนะ ส่วนความคิดเฟิร์นเฟิร์นมองว่า เราอะจ้างงานน้อง น้องทำงานให้เราอะมันก็จบอันนี้ส่วนตัว พาเล่นตลกเลยค่ะ เพราะว่าที่บ้านเฟิร์นมีแต่ตลกมีแต่อะไรก็ไม่รู้ว่ามีแต่ คือไปบ้านเฟิร์นก็จะมีแต่แบบ ไม่ได้พูดถึงใครอะไรอยู่แล้ว จะพูดถึงแต่เรื่องงานแล้วก็บอกว่า ยิ่งสูงยิ่งหนาว แล้วระฆังยิ่งตียิ่งดังเป็นเรื่องปกติหนูก็ต้องรับให้มันได้รับให้มันทัน เพราะว่าอย่างพวกพี่ก็ผ่านมาทุกเหตุการณ์อยู่แล้ว
ค่ะ
ก็ใครเจอใครเนี่ยไหว้ให้หมด ก็บอกอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่าลืมตัวสิ่งสำคัญก็คือเฟิร์นก็จะบอกเลยว่า ในสังคมเนี้ย คนเคยถึงจุดสูงสุดก็ล้มได้แต่ความน่ารักที่เรามีอยู่อะยังไงมันก็ไม่หายอะพี่ถ้าน่ารักนักข่าวก็รัก ใครก็รักพี่ๆหรือแม้กระทั่งคนจ้างงานอย่างเราอะก็อยากจ้างต่อต่อให้ไม่มีงานก็สนับสนุน
ว่าเพิ่งมารู้ว่าคุณพ่อน้องก็คือว่าจริงๆแล้วค่ะเพิ่งอายุเท่าฝ้ายเลยเป็นรุ่นพี่ฝ้ายแค่ปีเดียว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็พู่กันกับแมงปอก็เป็นรุ่นลูกเลยในฐานะฝ้ายก็
อืม
ระยะเวลา 4-5 วันที่ผ่านมาใช่ไหมลูกหนูเลิกงานไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ใครฝ้ายก็จะโทรหาน้องตลอดว่าขึ้นรถหรือยังคนผู้ใหญ่คนนี้ส่งขึ้นรถหนูถึงหรือยังเพราะว่าใช้เวลาในการเดินทางค่ะ4
ครับ
ชั่วโมงจากที่มหาลัยน้องจริงๆแล้วน้องอ่ะอยากรับทุกแบรนด์นะแม่แต่ทีเนี้ยคือว่าด้วยความที่เขาเรียนหนังสือปีนี้ก็ปี
อืม
3แล้วอ่ะแม่ใช่ไหมใช่แล้วก็
โอ้โห อยากจะบอกว่าไปรับน้องไก่มากนะคะไปกลับคือ6 ชั่วโมง7 ชั่วโมง
ใช่แล้วเรารับผู้ใหญ่ ทุกคนก็ต้องขับรถไปส่งอีก4
อืม
ชั่วโมงน้องฝ่าน้องจะได้นอน 4-5 วันที่ผ่านมาคือตี 5ในทุกวันนะคะแล้วน้องกำลังทำไอ้เนี่ยแม่อะไรเขาเรียกว่ากลุ่มอ่ะ ที่เราจะเรียนจบแล้วอ่ะมันก็มีการขาดเรื่องเรียนไปบ้างแบบไม่เต็มร้อยค่ะสำหรับฝ้ายก็พยายามให้กำลังใจน้องเนาะเพราะเราก็อยู่วงการนี้มานานใช่ไหมแม่หนูก็จะสอนในฐานะที่ว่าเอ้ยเจอผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะก็ให้แบบตามสไตล์เขาก็เป็นเด็กที่มีสัมมาคารวะอยู่แล้วเป็นเด็กที่นอบน้อมอยู่แล้ว หนูอาจจะแบบคุยเล่นๆกันว่าผู้การ
ให้งานอืม
ถ้าได้ยอดได้อะไรหนูก็แค่แซวว่าเอารถไหมลูกจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือจะเป็นBMX อะไรก็คุยกันเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าตอนเรื่องรถเรื่องอะไรผู้กันไม่ได้อยากได้เขาอยากให้ไปดูพ่อก่อนสิ่งที่แบบโอ้ฝ้ายพูดแล้วฝ้ายก็แบบในฐานะเราเป็นแม่เนาะถ้าแบบในรู้สึกว่าแบบแม่ช่วยไปดูพ่อให้หนูหน่อยได้ไหมเพราะพ่อตอนนี้ลำบากมากถึงขั้นแบบว่าจะไปทำงานก็ต้องเอาไอ้โม่งปิดหัวอันนี้เรื่องจริงนะคะแล้วได้เงินแค่วันละ300 บาทเพราะว่าหลังจากจบจากข่าววันนั้นไปอะค่ะก็โดนกระแสเหมือนรุนแรงเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหนูก็เลยคิดว่าเฮ้ยแม่ก็มีแต่แบบงาน cosmetic อะใช่ไหมพี่เราไม่รู้จะช่วยพ่อในงานก่อสร้างแบบไหนก็เลยแบบหันไปถามแฟนนะคะพอดีบ้านฝ้ายเพิ่งก่อสร้างชั้น2พอดีมันก็เป็นอะไรที่แบบประจวบเหมาะได้หนูก็เลยคิดว่าเงินในส่วนสุดท้ายที่เป็นเงินค่าสินสอดนะคะฝ้ายก็เลยจะบอกว่าขอรับผิดชอบให้เพื่อว่าน้องเขาก็น่าเอ็นดูแล้วหนูก็บอกว่าแต่ทีเนี้ยพ่อเขาไม่รับเงินก้อนหนูก็เสนอว่าพ่อเดี๋ยวพ่อมาทำงานแต่หนูอยากให้พ่อเอาเงินไปเคลียร์แม่น้องจะได้แบบสบายใจทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ยค่ะซึ่งพ่อเขาก็ตอบกลับหนูมาเลยวันนั้นว่าเขาไม่ขอรับเป็นเงินก้อนแต่เขาขอแบบดูว่าถ้าเป็นกระเบื้องตรงไหนหรือว่าเป็นเพดานตรงไหนเขาขอรับเป็นทีละ
อืม
20,000 ทีละ 30,000 อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวหนูก็จะรับผิดชอบในเรื่องค่าสินสอดก้อนสุดท้ายเองใช่
ค่ะ
แต่พ่อขอเป็นน้ำพักน้ำแรงของเขาเองค่ะใช่
แล้ว
ก็คือก่อนหน้านี้ก็คือไม่ได้ผิดใจอะไรกันครับแค่ว่า
ค่ะ
เออมันพูดคุยกันยากหน่อย
แต่ตอนนี้ก็คือสบายใจกันแล้ว
แต่ก็คุยสบายใจขึ้นครับ
คุยกันมากขึ้นแล้ว
ครับใช่ครับ
ค่ะ
แล้วสภาพจิตใจพ่อตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
พ่อก็คือเหมือนว่า ได้เติมไฟเข้ามาก็คือเหมือนเขาก็มีความหวังมีกำลัง มากขึ้น เพราะว่ามีงานเข้ามาเขาก็อยากจะทำให้มันเต็มที่ครับ
เอาจริงๆนะคะพี่หนูอะโดนตั้งแต่เรื่องค่าตัว
ค่ะ
คือหนูจะเล่าตั้งแต่เริ่มแรกฟังก่อนว่าหลังจากจบรายการโหนกระแสหนูก็ได้พีการโพสต์ตามหาน้อง ซึ่งเราก็คิดแล้วแหละว่าเราพาน้องมาเนี่ยคือพามาทำงาน เพราะว่าหนูก็แบบหนูก็ไม่รู้จริงๆว่าต้องให้ค่าตัวเท่าไหร่เพราะเราไม่ได้รู้ว่ากระแสเขามันจะมาแรงมากน้อยแค่ไหนแม่ยกเขาจะมากน้อยแค่ไหน ทีเนี้ยหนูก็เลยคิดว่างานแบรนด์หนูอะหนูให้ได้อยู่แล้ว อย่างแบรนด์เดลล่าอย่างเงี้ยหนูให้ได้อยู่แล้วหนูก็เลยคิดว่า แล้วถ้ามันไม่ได้ ปังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่เราจะทำยังไงให้เด็กมีงานเพราะยังไงเราก็ชวนเขามาแล้วหนูก็เลยติดต่อไปหาแม่เฟิร์นแม่ฝ้ายแล้วก็แม่ตักนะคะที่แบบว่าแม่ แอบหางานให้น้องหนูของานให้น้องหน่อยได้ไหม
ของาน คือฝันเนี่ยเป็นคนโทรหาพวกหนูว่าของานให้น้องหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเฟิร์นก็แบบว่าเอออ่ะตามนั้นเลยมีคิววันไหนก็ตามนั้นเพราะว่า
ใช่ อืม
คือเราต่อคิวอยู่ละ
ใช่ค่ะแม่
ก็คือมาเลยอะไรอย่างเงี้ยน้องขอให้ช่วยก็อ่ะได้อะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยช่วยกันเป็นเจ้าของแบรนด์เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่แล้วหนูก็จะโดนหนักที่สุดคือเรื่องค่าตัวคือแบบหนูอ่ะก็ไม่รู้อ่ะแม่คือเราตรงๆเราก็ไม่เคยแบบ พาเด็กมาทำอย่างนี้หนูก็เลยคิดว่าอ่ะค่าตัวน่ะคือ40,000คนละ20,000น่ะน่าจะโอเคแล้วแม่ที่หนูพาไปหางานให้เนี่ยเขาจะโอเคกับ แบบว่าเออค่าตัวเด็กไม่ได้แรงมากแล้วหนูก็คิดอยู่แล้วพี่ว่ายังไงแบบแม่ฟ้าแม่ตั๊กแม่เฟิร์นแม่ฝ้ายเนี่ยคือเขาเปย์หนักอยู่แล้วก็ยิ่งเอ็นดูว่าน้องคือไม่ค่อยมีเงินเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ แล้วแต่ว่างานที่เข้ามาหาน้องเนี่ยน้องเป็นคนดีลงานเองรับงานเองแล้วก็เอาพูดตรงๆก็เรียกเงินค่าตัวเองคือไม่ได้เกี่ยวกับหนูแล้วตอนนี้คือหนูอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าหนูอ่ะเป็นแค่คนคอยแนะนำน้องหนูไม่ได้เป็นผู้จัดการส่วนตัวน้องแล้วหนูก็ไม่ได้ตั้ง rate ราคาว่าจะต้อง20,000ตลอดที่เขาดราม่าว่าควรได้เป็นแสนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืองานที่หนูน่ะหาให้อยากมีแค่แม่ฝ้ายแม่ตั๊กแม่เฟิร์นแล้วที่เหลือคนที่ดีลงานมาหาน้องเองน้องก็สามารถเรียกค่าตัวได้เลยแล้วแต่ความเหมาะสมของน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี้หนูก็ยังตอนมีเรื่องหนูก็ไปดูว่ามันเกิดเพราะอะไรเพราะว่าเหมือนพี่เขาไปไลฟ์สดใน TikTok แล้วทีนี้เหมือนเขาอาจจะพูดเล่นหรือพูดจริงอะไรเงี้ยเขา ด้วยความที่เขาเป็นคนพูดเล่นอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ว่าสื่อพวก ประชาชนที่เล่นโซเชียลอะค่ะเขาไม่ได้อยู่กับพี่เขาตั้งแต่เด็กก็เลยจะไม่รู้ว่า เขาเป็นคนที่มีบุคลิกยังไง ทีนี้เขาก็จะตัดคลิปแล้วก็ไปตีความแล้วก็เป็นดราม่ากันไปค่ะแต่หนูก็อยากให้ทุกคนนะคะ ให้ทุกคนเห็นใจพี่เขาเพราะว่าหนูกับพี่เขาก็คุยกันเรียบร้อยแล้วค่ะเราเข้าใจกันดีค่ะ
ก็คือยืนยัน
คือเขาเป็นพี่น้องเป็นญาติ
เป็น ญาติกันค่ะ
อ๋อ
แต่ก็คือยืนยันตรงนี้เลยกับพี่ๆสื่อเลยว่าเราไม่ได้มีผู้จัดการส่วนตัว
ค่ะ ไม่มีค่ะหนูไม่มีผู้จัดการส่วน
ไม่มี
น้องคุยงานเอง
ตัวค่ะ ค่ะ
ใช่
อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
น้อง
ค่ะ
ส่วนที่
เซ็นสัญญาใครหรือเปล่าคะ
ไม่เคยเซ็นค่ะไม่เคยเซ็น
ไม่เคยเซ็นเลยครับ
แล้วในเรื่องของการรับงานก็คือที่บอกบางคนบอกใครทักมาแล้วไม่ได้อ่านไลน์นี่คือไม่ใช่ไม่ตอบแต่ว่าพยายามตอบทุกคนใช่ไหม
ใช่
ใช่
คะ
ครับ
ค่ะพยายามตอบแล้วค่ะ เพราะว่าหนู
คือน้องคือต้องเรียนถูกไหม
ใช
ใช่ครับ
่
พี่อันนี้ขอแก้ข่าวให้น้องอันนี้ขอแก้ข่าวให้น้องเลยเพราะว่าเฟิร์นไปรอรับน้องอ่ะที่โรงเรียนอ่ะ ยังหาพิกัดไม่ได้เลยเพราะน้องเรียนอยู่ก็คือไม่ได้ส่งพิกัดให้เราสักทีเพราะว่าน้องก็ไม่ได้ตอบขนาดเรารู้จักกัน
ค่ะ
อันนี้ก็คือบอกเลยว่าน้องก็ไม่ได้ตอบไลน์แม้กระทั่งคนที่ไปรับเพราะว่าน้อง
เรียนหนังสือไง
แล้วน้องก็ส่งรูปมาคือผมกำลังเรียนอยู่นะครับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อันนี้ก็เข้าใจเราก็รอจนกว่าน้องจะเลิกเรียนอะไรอย่างเงี้ยไปรับค่ะ
ไปรับค่ะทุกคนต้องไปรับค่ะจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ
ทุกคนคือต้องไปรับ อ่า คือน้องก็ไม่ได้มีคนที่จะแบบ
ใช่ค่ะ
บางทีอ่ะวันนั้นอ่ะรับวันนั้นส่งวันนั้น
อืม
แม่เป็นแบบนั้นทุกคนเป็นทุกแบรนด์
<laughs>
คือตอนเนี้ยน้องเรียนคนนี้เรียนครูพละอันนี้เรียนครูปฐมวัย
ค่ะ ขาดไม่ได้เลยขาดไม่ได้เลยใช่ค่ะ
แล้วจะขาดเรียนไม่ได้เลยค่ะเพราะอยู่ปี3แล้วทีเนี้ยด้วยความที่ว่ามีงานติดต่อมาน้องก็จะต้องแบบให้ไปรับที่นครสวรรค์พอไลฟ์สดเสร็จก็คือต้องกลับไปส่งที่นครสวรรค์อย่างเงี้ยค่ะพี่แต่ส่วนคิวงานของหนูก็คือหนูจะพยายามแบบเลี่ยงที่สุดอย่างคิวงานไม่ตั๊กไม่เฟิร์นไม่ฝ้ายหรือของหนูเองเนี่ยหนูก็คือจะเน้นเสาร์อาทิตย์เพราะไม่ให้กระทบกับการเรียนเขาแต่ว่าอย่างอื่นที่เขาอยากจะรับหรืออยากจะอะไรให้เขาเคลียร์เวลาของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรืออะไรที่บ้านเขาเลยที่
ใช่
ก็แล้วแต่ค่ะได้ได้ค่ะได้
นครสวรรค์ง่าย
เริ่มปรับตัวแล้วค่ะเพราะว่า
เริ่มแล้วครับ
หนูก็มือใหม่ค่ะพี่ไม่มีประสบการณ์หนูก็จำเป็นต้องพัฒนาตัวเองแล้วก็ขอคำปรึกษาจากพี่ๆแม่ๆอยู่ ค่ะ
อย่างคิวงาน
แต่ก็นอนพออยู่เนาะ
นอน
พักผ่อนได้หมด
นอน
นอนน้อยแต่นอนนะ
นอนน้อยแต่นอนนะค่ะ
ไม่พอจากคิวงานตอนนี้มันเยอะแค่ไหน
ก็เยอะไปยันสิ้นเดือนตุลาเลยค่ะ
แล้วเกณฑ์
จะดูว่าเหมือน บางงานเขาสามารถที่จะ หนูก็จะต้องดูว่าเพราะหนูเป็นคนที่เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยตรงนี้ก็ต้องเพราะหนูยังเน้นเรื่องเรียนยังไม่ทิ้งเรื่องเรียนก็จะจำเป็นจะต้องสแกนว่าพี่เขาเร่งถ้าพี่เขาเร่งมากหนูก็คงจะรับไม่ได้เพราะว่าหนูมันตรงกับเรียนอย่างเงี้ยค่ะก็จะเน้นว่ามัน
ใช่
คอนแทคกับเรื่องเรียนไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็ปรึกษาแม่แม่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ปรึกษาค่ะปรึกษา
ศึกษาค่ะ
อ๋อ
ปรึกษาทุกเรื่องนะบางทีน้องก็แบบหนูควรทำยังไงดี
คือโยนโทรมาพี่ตี 3 ตี 4พี่ไม่ได้นอน
อ๋อไม่ได้นอนกันมา4 วันแล้วค่ะ
อันนี้แม่แม่หายเครียดไหมคะ
หนูไม่เคยเครียดอะไรอยู่แล้ว ในมุมเฟิร์นมองว่าเรื่องเนี้ย ตอนเนี้ยมันแรงมากแล้วก็ละเอียดอ่อนมากๆเฟิร์นอะอยากให้ทางแต่ละฝ่ายอะ เขาตอบกันเองหรือพูดกันเองเพราะว่า มันเริ่มเป็นในเรื่องที่เริ่มจะเข้าด้านกฎหมายละหรืออะไรละอย่างเงี้ยเราพูดไปเนี่ยไม่ได้เลย โดยเฉพาะน้องเนี่ยไม่ได้เลยเพราะว่า มันเข้าถึงอ่ะเราก็รู้ว่าแรงมากดังนั้นเฟิร์นว่าให้เขา เคลียร์หรือออกมาพูดกันเองดีกว่าในเรื่องพวกนี้ส่วนเราเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายถ้าสำหรับเฟิร์นนะเพราะเฟิร์นเคยผ่านเรื่องดราม่ามาเยอะดังนั้นเนี่ยเฟิร์นเป็นกำลังใจให้ทุกฝั่งทุกฝ่ายดีกว่าเพราะเราก็ไม่ได้รู้ว่าอันไหนเรื่องมันเป็นมายังไงตั้งแต่เริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ย นี่ก็พูดตามตรงก็เป็นคนคนหนึ่งที่ยุ่งเรื่องของคนอื่นเหมือนกันก็อ่านตามอ่านอยู่เหมือนกันพี่ก็จะคอยดูเหมือนกันว่าเรื่องมันเป็นยังไงแต่ เป็นกำลังใจให้ทุกฝั่งทุกฝ่ายแล้วก็ กำลังใจให้ดีกว่าพี่พูดไม่ได้
ค่ะ
ในส่วนของตัว
เฟิร์นว่าน้องอ่ะเป็นห่วง
อืม
เป็นห่วงแม้กระทั่งที่ แม่เขาเคยจ้างงานน้องเขาก็เอ็นดูน้องเขาก็มีอะไรแบบให้น้องเยอะแยะมากมายเฟิร์นว่ามุมน้องน่าจะเป็นห่วง น่าจะเป็นห่วงทุกฝ่าย
ยังไงบ้างยังไงไหมคะน้องผู้กัน
ก็คือมันเป็นห่วงครับก็คือแม่เขาเคยให้โอกาส ให้นั่นให้นี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากให้กำลังใจแม่ยังไงบ้างตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็สู้ๆนะครับแม่ ผมอยู่ข้างแม่เสมอครับ <laughs> เป็นกำลังใจให้แม่
อ่าใบปอละค่ะ
ในส่วนของเราแม่
ค่ะก็ หนูก็เป็นห่วงเหมือนกันค่ะเพราะว่าแม่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีพระคุณกับหนูเหมือนกัน หนูก็อยากจะให้กำลังใจแม่ค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหนูก็ยังรักแล้วก็เคารพแม่เหมือนเดิมค่ะ
ผมเครียดครับ
ผมเครียดครับ
มัน
ผมเครียดครับ
เครียดยังไงอ่ะ
อะไรยังไง
มันแบบเครียดขนาดไหน
ก็คือแบบ ก็คือเหมือนผมไปอ่าน feedback จากในโซเชียลอะไรเงี้ยครับมันก็รู้สึกแบบ กดดันแล้วก็ด้วยความที่เป็นห่วงเขาด้วยห่วงสภาพจิตใจของเขาอะไรเงี้ยครับ ก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องหาวิธีแก้ไขยังไงก็เลยอยากจะปรึกษาพี่หนุ่มเพราะว่าผมคิดว่าพี่หนุ่มเขาน่าจะเป็นกลางที่สุดแล้วก็เป็นธรรมที่สุดก็เลยปรึกษาก็ได้คำ ตอบรับกลับมางั้นผมก็
แต่เข้าใจใน keyword
สบายใจขึ้นมันก็ ไม่ยากครับเพราะว่า ทุกวันเนี้ยเมื่อก่อนผมเป็นยังไงวันนี้ผมก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ครับ แต่ว่ามันก็ต้องมีเรื่องการบริหารเวลาให้ลงตัวให้ถูกต้องอะไรเงี้ยเพื่อให้ไม่กระทบฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เขาบอกว่าเนรคุณอะไรเงี้ยครับแต่จริงๆคือผมไม่เคยลืมใครเลยครับสักคน เพราะว่าทุกคนรู้แล้วเป็นผู้มีพระคุณ และคนที่จะลืมไม่ได้เลยก็คือพี่หนุ่มกรรชัยเพราะว่าเป็นคนที่ว่านำเสนอเรื่องราวของพวกผมออกไป จนทำให้ผมได้มีโอกาสมานั่งอยู่ตรงนี้ทุกวันนี้ครับ
แล้วก็ FC ด้วยขอบคุณ
ชีวิต
แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคนใช่ครับ
FC ที่คอย support น้องๆด้วย
ขอบคุณแม่ๆทุกคนเนาะ
เพราะว่าทุกคนก็ ใช่ครับเป็นพลังบวกให้ผมมากๆเลย
ไม่เดี๋ยวคือไปไหนคนขอถ่ายรูปเยอะไหมไปไหนคนขอถ่ายรูปเยอะไหม
เออ
มีครับก็มีแม่ๆครับมาขอถ่ายรูปครับ
แสดงว่ามีงานแสดงติดต่อมาแล้วเหรอ
อ๋อ
อ๋อ
งานแสดงยังไม่มีค่ะ
งานแสดงยังไม่มีครับ
แต่มีงานร้องเพลง
แต่งานเพลงแล้ว
มีค่ะมีร้องเพลง
มีครับ
อ่ะตอนนี้มันจะมีดราม่าเรื่องนี้ไหมแบบแย่งตัวผู้กันจะไปเป็นศิลปินในค่ายไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีครับ
ไม่มีนะคะ
แต่ก็มีคนติดต่อให้เราไปเป็นศิลปินแล้ว
มีแต่ผมก็ต้องไตร่ตรองคิดก่อนว่า มันจะยังไงมันจะกระทบกับเรื่องเรียนไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องเรียนสำคัญที่สุดครับ
เอาวันหนึ่งพอเรียนจบแล้วจะเป็นครูพละเลยอยากเป็นนักร้องล่ะคะ
เป็นครูพละที่มีคุณภาพครับ
เออ แล้วไม่เป็นนักร้องเหรอ
เป็นครูพละที่ร้องเพลงก็ได้เหมือนกันครับ
เออ
เรื่องสัญญาให้เคลียร์ให้พี่ๆฟังไปเลย
ก็คือมันไม่ได้มีสัญญากับใครเลยก็คือมันเหมือน พูดไว้เพราะว่าเหมือนพี่เขาก็เป็นห่วงว่าอนาคตไม่รู้ว่ากระแสมันจะ ขึ้นอย่างนี้อยู่หรือเปล่าหรือว่าดาวลงอะไรเงี้ยครับก็คือเหมือนเป็น save ไว้คุยกันไว้ว่าอย่างนี้ถ้าเกิดวันนึงหนูไม่มีงานหนูหาพี่ได้อะไรประมาณนี้ครับเรียนให้สูงที่สุดเก็บเงินไว้เอาไว้เรียนให้สูงที่สุดครับก็คือมีโอกาสเรียนก็อยากจะเรียนให้มัน
อ่ะถ้ามีงานละครเข้ามาจะ drop เรียนไหมคะ
ไม่ drop ครับ ผมเสียดายเรียนมากเลยครับ เพราะว่าที่ผ่านมาคือเหมือนผมปูรากฐานเพื่อที่จะว่า อยากจะเรียนตรงนี้ครับเราก็ต้องปรับความเข้าใจแล้วก็อนาคตจะเป็นไงก็คือ ให้มันอยู่ในช่วงวัยที่มันเหมาะสมมากกว่านี้ครับ เพราะว่าเหมือนซ่อมแซมในจุดที่ว่าเราเคยทำผิดพลาดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไงนะแล้วมีหยอดคำหวานไหม
ก็เหมือนเขาผ่านดูใจกันใหม่ ๆ เลย ป้ายแดงเลย
เริ่มจีบใหม่เหรอคะ
ใช่ครับเหมือนเรามาเจอกันค่อยๆคุยกันอย่างนี้
เหมือนฉันมาทำอะไรที่นี่หวานไหมจ้า
หวานหวานค่ะ
ก็เหมือนเดิมครับ ก็คือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ
การดูแลกันอะไรก็เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่แต่ก็ต้องมีขอบเขต
ว่าแม่ตากอะเขาสร้างบ้านให้เขาสร้างให้คนใดคนหนึ่งหรือเปล่าหรือว่ายังไงความหมาย
ก็คือแม่ตักไปสร้างบ้านให้โฉนดก็คือแม่หนูก็ทำการโอนให้เป็นชื่อของทั้งสองคน เป็นสิทธิ์ร่วมกันค่ะ แล้วแม่ตักก็ดำเนินการให้ทุกอย่างเลยค่ะ ระหว่างการสร้างบ้าน
ก็คือเป็นชื่อของเราสองคน
ใช่ค่ะเป็นชื่อเราสองคน
ใช่
หรือว่าแค่ไปดูพื้นที่
ไป
ดูพื้นที่
คาด
กำลังดำเนินการ
ค่ะกำลังดำเนินการ
อะอย่างนี้อนาคตเราก็คู่กันอย่างนี้เหรอ
ค่ะค่ะ
ยังไงก็ต้องอยู่
เป็นเรือนหอได้ไหมคะเรือนหอได้ไหม
ได้
เอาไหนบอกว่าจีบใหม่ยังไงอ่ะ
อ๋อ
จีบไง
เดี๋ยวก็ค่อยๆไปค่อยๆไป
ไหนบอกจีบใหม่
อ่ะเห็นบอกว่าวันนี้มีกีตาร์มาดี
เออสักเพลงไหม
จีบให้ดูเลยใช่ไหมคะ
จีบใหม่ก็ลองจีบใหม่เนาะ
จีบใหม่ฟังไหมคะ
ฟังหน่อย
จีบใหม่จะสร้างบ้านแล้วนะ
เนี่ยของ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเราไปหยิบกีตาร์ให้ มันมีเพลงที่แบบดีดจีบครั้งแรกได้ใช่ไหมคะ
มีครับ
จีบหวานดี
เดี๋ยวให้น้อง
เล่นครั้งแรก
เล่นครั้งแรก
ไม่เดี๋ยวเราจะรู้สึกแบบเรามาอยู่
ไม่ไม่ไม่ก่อนเดี๋ยว
แต่แล้วเมื่อในวันนี้ วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา หรือเธอคือคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหน จะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกัน จากวันนี้ถึงวันสุดท้าย คือเธอใช่ไหม คือเธอใช่ไหม ขอบคุณค่ะ
อ่ะสุดท้ายเนาะสุดท้ายเนาะ
ก็อยากจะขอบคุณแม่แม่พ่อพ่อ และก็ FC ทั้งหลายที่เป็นกำลังใจให้ผมกับแมลงปอ ก็อยากให้ พ่อพ่อแม่แม่เอ็นดู แล้วก็รักพวกผมสองคนอย่างนี้ไปตลอดครับ
เอาละค่ะลูก
ค่ะก็ขอบคุณ พี่ๆ แม่ๆ พ่อๆ ทุกคนแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็ขอบคุณพี่ๆ สื่อมวลชนทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ที่เอ็นดูเมตตาแล้วก็มาทำข่าวหนูวันนี้ ขอบคุณค่ะ ถ้าไม่มีทุกคนหนูคงไม่มีวันนี้เหมือนกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ